เจ้าหน้าที่ทหารลาวรายงานตัว ต่อผู้บังคับบัญชา โคตรฮาเลย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงแลงทั้งเมืองไทยเมืองลาวกันอาจจะประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามท่านใดที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลัง ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็กดแชร์นำเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องอย่างเช่นที่ผมเปิดไปเมื่อต้นคลิปเนาะ อ่า เอฟ ซี พี่น้องในฝั่งไทยก็ส่งคลิปนี้มาให้นะครับ อ่าผมก็เลยสิมา อธิบายให้ฟัง คลิปนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทหารคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย รายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชา นะครับแต่ฟังไปนะครับ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยก็ฟังไม่เข้าใจอ่า เอฟ ซี พี่น้องในภาคกลาง อ่าแล้วก็บางคนนะพี่น้องอีสานเนี่ยก็เข้าใจเนาะนะครับแต่ผมฟังแล้วมันก็ฮาอยู่นะนะครับเพราะว่าอะไรตั้งแต่เรียนสมัยเรียนอยู่บ้านนะครับเราก็เคยเห็นนะครับทหารลาวเนี่ยปฏิบัติหน้าที่รายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชานะครับเนื้อหา ในคำพูด เขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปก่อนสัก นิดหน่อยนะครับพี่น้องครับคลิปประมาณหนึ่งนาที เพื่อจะได้เข้าใจนำกันนะครับว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปฟังกัน
เสียสละทุกอย่างเพื่อประเทศชาติต่อสู้ต้านจักรพรรดิผู้รุกรานและรุนแรงฝีมือปฏิการทุกโตเพื่อปกปักรักษาประเทศชาติให้มีสันติภาพ เอกราชประชาธิปไตยเอกภาพ วัฒนถาวรไว้ให้มั่นคงตลอดไปสอง
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นต่อการนำพาของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวอย่างใส่ใจ ปฏิบัติทุกมติคำสั่งที่ขั้นเทิงวางออกอย่างเข้มงวดกำแน่นแนวทางนโยบายของพรรคบรรดากฎหมายของรัฐและเฮ็ดสำเร็จทุกหน้าที่เวียกงานที่ได้มอบหมายให้สาม ดุ ดุมันค้นคว้าเฮียนเฮียนการเมืองการทหารและภาษาต่างประเทศสี่ ปกปักรักษา
บ่แม่นเสริมขยันเออไว้
บ่แม่น
เออ
เอ
ตื่นเต้นเด้ตื่นเต้น
อ
ปลุกระดม ตื่นเต้น
เอาแม่ไล่ไว้ล่ะ โอ้ยสักมาได้แต่สี่
สี่
เอาเอามาไป
ยกสูง สติระวังตัวต่อกลอุบายหันเปลี่ยนหรือสันติของศัตรูถึงว่าสิถูกศัตรูจับถึงจะถูกทุบตีทรมานแนวใดก็บ่ยอมจำนนอย่างเด็ดขาด
ใช่ อ่า
ห้า รักษาความ รักษาอาวุธเครื่องของพาหนะเทคนิค
ว่าเป็นเสียหายซึ่งว่าตายก็บ่ให้ตกเขาในกับมือของศัตรู
บ่ให้เพเพ แม่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หก ຮັກສາຄວາມສາມັກຄີ ອ່າ ຮັກແພງຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນໃນສິ່ງທີ່ມີປະໂຫຍດ ເຖິງຈະຖືກ
เป็นจะได้ครับพี่น้องเข้าใจบ่ครับที่อ่าทหารลาวรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชานะครับอ่าฟังคร่าวๆก็คือผมจะแปลให้ฟังนะครับหนึ่งเสียสละเพื่อชาติต่อต้านจักรพรรดิอเมริกาอันนี้อันนี้นี่คือแปลเป็นไทยนะ สอง อ่าจะไม่ยอมจำนนต่อศัตรูไม่ว่าจะถูก ถูกจับทรมานแค่ไหน นะครับก็จะไม่ยอมจำนนคือหมายถึงว่าจะไม่ยอมเปิดเผยความลับ ของอ่าราชการความมั่นคงนะครับอ่าง่ายๆคือตายก็คือตายอ่ะยอมตายเพื่อชาตินะครับ สามนะครับเพื่อศึกต้องศึกษาอบรมเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หมายถึงว่าพยายามเรียนรู้ ศึกษานะครับความรู้หาความรู้นะครับค้นคว้าเอ่อค้นขวายหาความรู้นะครับ อ่าประมาณนั้น สี่ก็คือ อ่า รักษาประเทศชาตินะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อ่า ประชาธิปไตยอยู่ตรงไหนวะนะครับอันนี้คือเราก็คิดเหมือนกันนะ เวลาที่ผมฟังไปแล้วผมก็เห็นผมก็ยิ้มไปด้วยนะคืออะไรรู้ไหม ผมเห็นน่ะผู้บังคับบัญชาน่ะ ติดดาวยาวแล้วก็แต่งตัวยังไม่เรียบร้อยเลยยังยังไม่เสร็จเลยนะอ่ะยังไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับในคลิปเนี่ยคืออาจจะไม่สามารถเปิดจนจบได้เพราะว่าเดี๋ยวติดแดงเนาะเอาแบบไม่เกินหนึ่งนาทีตามกฎของ YouTube นะครับ อ่าหลังจากที่ อ่าในขณะที่กำลังรายงานตัวเนาะผู้บังคับบัญชานี่ แล้วก็ทหารที่รายงานตัวก็มีความกดดันแล้วก็เพื่อน ก็อาจจะบอกนะครับอาจจะจำไม่ได้หรือจำได้แต่ว่าด้วยความตกใจเนาะยืนต่อหน้าผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือมีความเกรงใจเข้าใจไหมครับ <laughs> ในสถานการณ์นั้นอ่าหลังจากที่ พูดใกล้จะจบเนาะ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาเนี่ยบอกว่าถ้ามึงพูดได้มึงพูดจบ ไม่ผิดเนี่ย กูจะให้เงินมึงมีแบงค์พันไทยด้วยนะ นะครับอันนี้คือพูดไม่ละเอียดพูดไม่หมดถูกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็เลยให้แบงค์ลาวไปให้แบงค์เงินกีบถ้าพูดถูกหมด อ่าก็จะให้เงินบาทไทยนี่แบงค์พันคือแบบว่าโชว์เงินน้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือกูมีเงินเยอะ ก็ อ่าแต่ถามว่ามัน คือเราฟังนะครับเราฟังเราเข้าใจนะครับเลือดการปลูกฝังของพวกคอมมิวนิสต์ในลาว หนึ่งก็คือต่อต้านจักรพรรดิอเมริกา ผู้ที่มาลุกลาน แล้วก็พวกศักศักดินา พวกที่มาลุกลานนะครับจักรพรรดิอเมริกาคือหมายถึงกลุ่มชาติตะวันตก นะครับเพราะว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์สองคือพวกศักศักดินาก็หมายถึงพวกศักดินาก็หมายถึงพวกที่ปกครองในระบอบกษัตริย์ นะครับพวกศักดินาทุกคนก็ทราบเนาะประเทศไหนที่ปกครองในระบอบการกษัตริย์คือเขาเขาไม่ยืนข้างเขาไม่โอเคนะครับอันนี้คือการปฏิญาณตนของทหารในสปปลาวนะนะครับอ่าบอกว่าจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรวะ เอ้แล้วก็ฟังประชาธิปไตยเอาฟังนะครับทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งก็จะเข้าใจนะว่าประชาธิปไตยมันอยู่ตรงไหนวัฒนาถาวร เพื่อดำรงคงอยู่ นะครับอันนี้คือแปลเป็นไทยให้คร่าวๆนะนะฮะ มันฟังแล้วมันย้อนแย้งกับ กับระบอบการปกครองที่ประเทศในสปปลาวคนลาวไม่มีสิทธิเสรีภาพ ไม่มีประชาธิปไตย นะครับไหนจะมาต่อสู้กับจักรพรรดิเอาอะไรไปต่อสู้กับจักรพรรดิอเมริกาเอาอะไรไปต่อสู้กับศักดินา นะครับดูสภาพการเป็นอยู่เงินเดือนของทหารลาวเหลือเดือนหนึ่งไม่ถึงสองไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชีวิตการเป็นอยู่ นะครับ อันนี้คือเขายัง มีความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าทหารกองทัพลาวนี่จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับในอนาคต จะไม่ได้เป็นสองรองใครนะในบรรดาอาเซียนนี่ นะฮะ แต่ว่าคือเขาไม่ได้สนหรอกว่าทั่วโลก หรือเขาจะจัด จัดอันดับทหารลาวกองทัพลาวอยู่อันดับที่เท่าไหร่ร้อยร้อยสิบหกของโลกไทยเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสามก็ว่ากันไปแต่เขาไม่ได้สนนะแต่เขามีความมั่นใจของเขาว่า เขาจะยอมตายเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองไม่ยอมให้พวกจักรพรรดิอเมริกาพวกศักดินาเข้ามาลุกลาน จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยแบบลาวแดง นะครับ ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์ ผมว่าเปลี่ยนชื่อประเทศได้แล้วนะเอาทุกคนเอาจริงๆนะพี่น้องที่เข้ามาฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคิดเห็นยังไงนะครับกับการปฏิญาณตนเนี่ย มัน ไม่ได้ว่าคือเออถ้าเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เอามาวิจารณ์หรือคอมเมนต์นะ อันนี้คืออะไรก็มีแต่ต้านต้านจักรพรรดิต้านศักดินาต้านอะไรเขา <laughs> ก่อนอื่นนะต้านอะไรผมต้องถามก่อนนะไม่ใช่ว่าเอออยากจะปฏิญาณตนอยากจะพูดปลูกฝังมันก็ทำให้คนในชาติเนี่ยมันหนีไม่พ้นอดีต ก้าวข้ามไม่พ้นอดีตทำให้คนลาวประเทศลาวมันไม่เจริญมันมันไม่พัฒนาไงอันนี้คือที่มาที่ไปของการปลูกฝังของพวกคอมมิวนิสต์เกลียดแค้นในสปปลาวนี่มีวันเคียดแค้นนะ มีวันเคียดแค้น อ่าวันชาติที่สองธันวาแล้วก็วันเคียดแค้นต่อจักรพรรดิฝรั่งเศสเคียดแค้นอเมริกาเคียดแค้นสยามคือมันจะมีหมดทุกอย่างในสปปลาวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องโอเคเนาะขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมอันนี้คือช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะช่องวิถีคนสองฝั่งโขงสองช่องหลักก็คือยังเล่นไม่ได้นะครับก็เราเราก็จะอยู่ในช่องนี้อีกนาน ฝากกดแชร์และคอมเมนต์กันเข้ามานำครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ